ทางด้านนักวิชาการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะก็มีการเปิดรายงานข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย อุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไทย ก็มีการแนะว่าให้ยืดหยุ่นเวลาขาย ปรับกฎหมายโฆษณา ลดภาษีสุรานำเข้า และเปิดโอกาสในการผลิตให้รายย่อยค่ะ เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจไทยอีกทางหนึ่งค่ะโดยนายสุทธิกรกิ่งแก้วผู้จัดทำรายงานข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย อุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สถาบันวิจัยและให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็เปิดเผยนะคะว่าได้จัดทำรายงานฉบับนี้เพื่อศึกษาวิเคราะห์และเสนอแนวทางการปรับปรุงกฎระเบียบและภาษีที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจและสังคม รวมทั้งเป็นการส่งเสริมประเทศให้ใช้ประโยชน์จากอุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการพัฒนาเศรษฐกิจในภาพรวมทั้งในเชิงการท่องเที่ยวการบริโภคและการส่งเสริมพัฒนาธุรกิจ เอส เอ็ม อี ค่ะ โดยผลการสำรวจพฤติกรรมการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติก็พบว่ามีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ โดยนิยมดื่มเบียร์และสุราในร้านอาหารหรือบาร์มากที่สุด และปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการเลือกซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คือรสชาติและบรรยากาศของร้าน อีกทั้งยังระบุด้วยว่าการดื่มแอลกอฮอล์ทำให้ประสบการณ์การท่องเที่ยวดีขึ้น ขณะที่ผลสำรวจของผู้ประกอบการระบุว่าการกำหนดเวลาขายและกฎหมายห้ามโฆษณาคืออุปสรรคสำคัญในการทำธุรกิจนะคะทำให้ผู้ประกอบการเสียรายได้และสร้างความไม่สะดวกให้นักท่องเที่ยว รวมถึงกฎหมายห้ามโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีความไม่ชัดเจนทำให้เกิดความไม่แน่นอนและความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจ จนบางครั้งกลายเป็นเครื่องมือให้เจ้าหน้าที่ใช้เรียกสินบนจากผู้ประกอบการด้วย จึงเสนอให้ยืดหยุ่นเวลาขาย ปรับกฎหมายโฆษณา ลดภาษีสุรานำเข้า และเปิดโอกาสในการผลิตให้รายย่อย เพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับชุมชนและเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจไทยอีกทางหนึ่งค่ะ